ครับทุกวันนะเวลาบ่ายสองโมงหรือ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น เนาะ จะมีทำการแลกเปลี่ยนวันนี้จะแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องการห่มดินศาสตร์ของการทำให้ดินดีโดยการห่มดินเป็นยังไง ซึ่งทางศูนย์ภูมิรักษ์เนี่ยเคยได้ทำการแลกเปลี่ยนไปแล้วเนาะแต่วันนี้มาดูในพื้นที่จริงเลยที่พื้นที่จริงๆของศูนย์ภูมิรักษ์เนาะที่เรื่องการห่มดินนะเป็นศาสตร์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็จะให้เจ้าหน้าที่นี่โดยคุณแนนนะซึ่งดูแลเรื่องการห่มดินอยู่มาเพิ่มเติมนะจากเคยจากเคยที่ผมเคยสอนมาแล้วเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วเนาะอันนี้เรามาดูกันของจริงให้เห็นว่าศูนย์ภูมิรักษ์ก็ได้ใช้ศาสตร์ของการห่มดินมามาทำในพื้นที่ด้วยขอเรียนเชิญคุณแนนเลยครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมรับหน้าที่ดูแลฐานงานเรื่องของการห่มดินนะครับ ไม่ใช่แค่เพียงแค่การห่มดินอย่างเดียวนะครับเรายังมีแห้งชามน้ำชามต่อด้วยนะครับครับเอาเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่าการห่มดินเนี่ยทำให้ดินดีได้ยังไงนะครับการห่มดินนะครับประโยชน์ของการห่มดินข้อที่หนึ่งนะครับ เราต้องการสร้างที่อยู่ให้จุลินทรีย์นะครับต้องการสร้างที่อยู่ให้จุลินทรีย์นะครับพอเราห่มดินเนี่ยมันจะเกิดความร้อนจะเกิดความชื้นนะครับซึ่งจุลินทรีย์ชอบ สภาพอย่างนี้นะครับร้อนชื้นนะครับจุลินทรีย์ก็จะมาอาศัยอยู่นะครับ สองนะครับประโยชน์ ช่วยเก็บความชื้นและป้องกันการระเหยของน้ำในดินนะครับ นะครับถ้าทุกท่านสังเกตนะครับมีความชื้นไหมครับความชื้นมีนะครับ สามนะครับเป็นที่อยู่ เราสร้างที่อยู่ให้สัตว์หน้าดินนะครับสัตว์หน้าดินพวกไส้เดือนพวกกิ้งกือพวกแมลงแกลบนะครับถ้าสังเกตดูนะครับ มีครบทุกอย่างเลยอยู่ตรงนี้นะครับพวกสัตว์หน้าดินทั้งหลายที่เราเห็นนะครับเขาจะกินเศษซากเศษซากที่เราห่มที่เราคลุมเนี่ยนะครับแล้วเขาจะถ่ายมูลออกมาเป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับปุ๋ยชั้นดีตัวนี้จะเรียกว่าฮิวมัส นะครับปุ๋ยชั้นดีนะครับปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับ สี่นะครับ สี่นะครับประโยชน์ของการห่มดินเมื่อเศษซากพวกนี้นะครับย่อยสลายนะครับจะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีที่เรียกว่าฮิวมัสนะครับถ้าสังเกตดู ดีๆนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ เห็นไหมครับปุ๋ยชั้นดี นะครับนี่แหละครับเรียกว่าฮิวมัสซึ่งถ้าเกิดเราไม่ห่มดินเลยนะครับเปรียบเทียบพื้นดินที่เราไม่ห่มดินเลยนะครับเป็นไงครับ มีจุลินทรีย์ไหมครับ มีความชื้นไหมครับ มีสัตว์หน้าดินไหมครับ มีปุ๋ยชั้นดีไหมครับก็ไม่มีสักอย่างนะครับซึ่งวิธีการห่มดินเนี่ย เป็นวิธีการที่ประหยัดและก็เรียบง่ายที่สุด และเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับวิธีที่ดีที่สุดที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยขอแค่เราลงแรงนะครับเนี่ยเอาสิ่งที่มีสิ่งที่มีรอบตัวรอบบริเวณของเรานะครับเอายกตัวอย่างเรามีเศษหญ้าเศษฟางเศษใบไม้ เศษอะไรก็ได้ที่เป็นวัสดุธรรมชาติที่เรามีมาห่มมาคลุมดินเอาไว้ นะครับก็อย่างที่บอกประโยชน์ก็เกิดอย่างที่ว่าเมื่อกี้นะครับเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์เป็นที่อยู่ของสัตว์หน้าดิน เก็บความชื้นป้องกันการระเหยของน้ำในดินเมื่อย่อยสลายก็จะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับพืชของเรานะครับ นี่แหละครับ ห่มดินนะครับแต่ถ้าเราจะช่วยให้ดินของเราดียิ่งขึ้นไปอีกเราก็ต้องต่อด้วย แห้งชาม นะครับแห้งชามแน่นอนว่าคนที่ยังไม่ผ่านการอบรมเกี่ยวกับหลักสูตรเศรษฐกิจพอเพียง เกี่ยวกับเรื่องของการพึ่งตัวเองทางด้านของการเกษตรนะครับเรายังไม่เข้าใจว่าแห้งชามคืออะไร แห้งชาม นะครับแห้งชามก็คือปุ๋ยชีวภาพ นะครับปุ๋ยหมักชีวภาพที่เราหมักขึ้นมาเองเนี่ยแหละครับก็ได้จากวัตถุดิบที่อยู่ในแปลงหรืออยู่ในครัวเรือนของเรามาหมักเป็นปุ๋ยนะครับในแห้งชามเนี่ยมันจะมีทั้งแร่ธาตุที่พืชต้องการมีทั้งจุลินทรีย์ที่พืชต้องการ นะครับอ่าเอาห่มดินเสร็จตามด้วยแห้งชามนะครับตามด้วยแห้งชาม แล้วต่อด้วยน้ำชาม นะครับ ยิ่งคนที่ยังไม่เคยผ่านการอบรมนะครับแห้งชามน้ำชามเนี่ยเขานึกไปถึงมีแห้งมีน้ำนะครับโอ้โหบางครั้งก็อดขำไม่ได้ นะครับอดขำไม่ได้แต่พอเขารู้แล้วแหละว่าแห้งชามน้ำชามคืออะไรเขาจะอ๋อขึ้นมาทันทีนะครับเอาน้ำชามที่นี้ก็คือน้ำหมักชีวภาพ นะครับน้ำหมักชีวภาพก็แน่นอนก็ทำง่ายๆนะครับก็ได้มาจากวัตถุดิบที่อยู่ในแปลงของเรานี่แหละอยู่รอบตัวเรานี่แหละครับมาทำนะครับนะครับ ไอ้น้ำชามเนี่ยครับก็ง่ายๆนะครับสูตรที่นี่เขาใช้สูตรวิธีการทำเนี่ยง่ายมาก สาม หนึ่ง สิบ สามก็คือวัสดุที่เรามีอะไรก็ได้สามส่วนหนึ่งก็คือความหวานหรือน้ำตาลทรายแดงหรือกากน้ำตาลหรืออะไรก็ได้ที่มีความหวานหนึ่งส่วนสิบคือน้ำนะครับ น้ำสิบส่วนหมักทิ้งไว้สามเดือนก็จะได้ปุ๋ยน้ำชามอย่างดีนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงพรมดิน พรมดินนะครับถ้าเรามีเศษหญ้าเศษฟางเราก็ใช้เศษหญ้าเศษฟางพรม รอบ ต้นไม้หรือห่มเต็มพื้นที่ก็แล้วแต่นะครับแล้วตามด้วย แห้งชาม นะครับตามด้วยแห้งชาม แล้วต่อด้วยน้ำชามนะครับน้ำชามเราจะใช้อัตราส่วนนะครับหนึ่งต่อสองร้อย นะครับอัตราส่วนหัวเชื้อหนึ่งส่วนน้ำสองร้อยส่วนลดให้ชุ่ม นะครับแค่นี้ก็จะเกิดกระบวนการ ที่จะทำให้ดินดีนะครับเอาละครับ พรมดินแห้งชามน้ำชาม ก็มาเข้าตามหลักของพระเจ้าแผ่นดินของเราก็คืออย่าปอกเปลือกเปลือยดิน ให้ห่มดิน นะครับอย่าปอกเปลือกเปลือยดินให้ห่มดินถ้าทุกท่านสังเกตดูนะครับบริเวณโดยรอบทุกจุดนะครับทุกจุดทุกที่ ของศูนย์ภูมิรักษ์นะครับอาจารย์ปัญญาจะให้พวกเราทุกคนนะครับพรมดิน คลุมดินเอาไว้นะครับ พรมดินทุกที่เลยพรมดินแล้วแห้งชามน้ำชามทุกจุดนะครับแล้วถ้าเกิดใครมีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมที่ศูนย์ของเรานะครับ ถ้าเปิดดู ถ้าเปิดดูนะครับ ถ้าเปิดดูก็จะเป็นอย่างนี้ทุกจุด ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกที่นะครับซึ่งเดิมที่ดินผืนนี้นะครับเป็นทุ่งนาล้างดินเปรี้ยวเขาเอาหินจากการระเบิดภูเขาในการสร้าง หลายคนมองว่าการเอาหิน มาถมมาปรับพื้นที่เนี่ย ปลูกต้นไม้ไม่ได้ นะครับไม่สามารถปลูกต้นไม้ให้ขึ้นให้งอกงามเจริญเติบโตขึ้นมาได้ แต่อาจารย์ปัญญาได้น้อมนำเอาแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับมาทำให้ดูให้เห็นให้ประจักษ์นี่แหละครับเห็นไหมครับ ดินดีไหมครับเอาทุกท่านดูนะครับดินดีไหมครับเนี่ยทุกท่านดูนะครับ ดินดีไหมครับ แล้วทุกท่านดูถ้าเกิดไม่ห่มไม่คลุมดินหรือเราใช้ ปุ๋ย ปุ๋ยสมัยใหม่ที่เขาบอกว่าดีแล้วคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับพวกสัตว์หน้าดินทั้งหลายพวกจุลินทรีย์ทั้งหลายจะมาอาศัยอยู่ได้ไหม นี่ก็เป็นคำตอบ ที่เห็นได้ด้วยตัวของเราเอง นะครับ ครับครับเดี๋ยวประธานโทษนะครับเดี๋ยวอาจารย์ปัญญาจะขอเสริมนิดนึงนะครับ
ผมย้ำนะครับศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงรับสั่งไว้ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายเนาะ ท่านพระองค์ท่านรับสั่งที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาที่ห้วยทรายครับ บอกว่าที่ห้วยทรายเราก็รู้ว่าชื่อเป็นห้วยเป็นทรายเนาะ พระองค์ท่านรับสั่งว่าที่ห้วยทรายเนี่ย ที่เนี่ยมีแต่หินมีแต่ทรายแต่หินกับทรายเนี่ยมีแร่ธาตุสำหรับพืชพอสมควรเป็นเพียงแต่ไม่มีจุลินทรีย์มาทำให้ดินมีจุลินทรีย์โดยการอย่าปอกเปลือกเปลือยดินให้ห่มดินแสดงว่าพระองค์ท่านรับสั่งเกี่ยวเรื่องห่มดินสัมพันธ์กับจุลินทรีย์เนาะผมจะย้ำที่แนน พูดไปอีกทีเนาะ พอเราห่มดินเนี่ยนะครับหน้าดินจะร้อนชื้นพอร้อนชื้นเนี่ยมันจะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยที่สุขสบายของจุลินทรีย์จุลินทรีย์จากธรรมชาติจะมาอาศัยอยู่ ถามว่าจุลินทรีย์เนี่ยมีหน้าที่อะไรครับหนึ่งคือจุลินทรีย์ทำหน้าที่ตรึง ไนโตรเจนนะครับจากอากาศในอากาศเราเนี่ยที่เห็นมันโปร่งๆใสๆเนี่ยมันมีไนโตรเจน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถามว่าไนโตรเจน เกี่ยวอะไรกับพืชช่วยทำให้รากพืชแข็งแรงต้นพืชแข็งแรงใบพืชแข็งแรง แล้วก็จะทำให้มีคลอโรฟิลล์เข้มข้นในการแปลงพลังงานแสงแดดให้เป็นแป้งและน้ำตาล นี่หน้าที่ของจุลินทรีย์ข้อที่หนึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีมาเลยเพราะอากาศมีอยู่แล้ว เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จุลินทรีย์จะช่วยดึงลงมาหาหาดินเนาะ หน้าที่ประโยชน์ของจุลินทรีย์ข้อที่สองก็คือจะช่วยย่อยเศษหญ้าเศษฟางเศษใบไม้ ให้เปื่อยสลายเป็นของเหลวเป็นอาหารกับพืชงั้นถ้าเศษเศษใบไม้เศษหญ้าเศษฟางอยู่เนี่ยไม่มีจุลินทรีย์การย่อยสลายก็จะช้าหรือมีแทบน้อยมาก นะครับงั้นจุลินทรีย์จะช่วยย่อยพวกนี้เป็นของเหลวแล้วก็ส่งต่อให้รากพืช ประโยชน์ของจุลินทรีย์ข้อที่สามก็คือ ช่วยย่อยแร่ธาตุ ที่มีอยู่ในหินในลูกรังในทรายเนี่ยให้เปื่อยเป็นของเหลวเป็นแร่ธาตุกับให้พืชเนาะ เราจะเห็นว่าข้อที่สามนี่คือถ้าดินของท่านเนี่ยมันเป็นหินเป็นทรายเป็นลูกรังเพียงแต่ห่มดินเนี่ยจะกลายจะกลายเป็นข้อดีเลยเพราะศูนย์ภูมิรักษ์ที่แรกเนี่ยเขาเอาหินจากการระเบิดภูเขาสร้างเขื่อนมา มาถมเนาะผมมา ทีแรกเนี่ยผมเห็นเขาเอาหินมาผมเนี่ยแต่แท้เท่ากับว่าเทวดาประทานแร่ธาตุมาให้ผมเพียงแต่เราต้องรู้ศาสตร์เกี่ยวเรื่องการห่มดิน เนี่ยนะครับ จะเป็นหินเป็นทรายเป็นลูกรังก็ดียิ่งดีนะครับมีแร่ธาตุเพียงเราต้องห่มดินนี่หน้าที่ของจุลินทรีย์ประการที่สาม หน้าที่ของจุลินทรีย์ประการที่สี่คือเขาจะช่วยสร้างฮอร์โมนให้กับพืชเนาะ สุดท้ายคือเขาจะสร้างไอ้ สร้าง สารที่ป้องกันโรคพืชงั้นจุลินทรีย์เนี่ยจะมี มีหน้าที่ห้าประการแต่จุลินทรีย์นี่จะมีไม่ได้เลยถ้าเราไม่สร้างบ้านโดยการห่มดินให้เขาเนาะนอกจากการห่มดินที่แนนย้ำไปเนี่ยการห่มดินเนี่ยใช้อะไรก็ได้ภาคเหนือเราก็เอาข้าวโพดซังข้าวโพดห่มแทนที่จะเผาภาคกลางก็ใช้ฟางแทนที่จะเผาลงทิ้งในนาก็มาใช้ภาคใต้เราไม่แนะนำใช้ทลายปาล์มกากปาล์มกากกาแฟมาห่มแต่ว่าวัตถุดิบ อะไรก็ได้ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมาห่ม นะครับมันก็จะเกิดเป็นบ้านของจุลินทรีย์คือหน้าดินจะร้อนชื้น แล้วอินทรีย์วัตถุหรือเศษหญ้าเศษฟางเศษใบไม้เศษข้าวโพดกากกาแฟทลายปาล์มใส่ไปเนี่ย มันจะเป็นเราเรียกว่าอินทรีย์วัตถุมันจะช่วยปรับค่าความเป็นกรดด่างของดินหรือเราเรียกว่าฮิวมัส ค่าเป็นกลางเนี่ยอยู่ที่เจ็ด พืชเนี่ยและจุลินทรีย์กับพืชเนี่ยชอบอยู่ในในในลักษณะดินที่เป็นกลางคือค่าความเป็นกรดด่างหรือค่า พี เอช ของดินเนี่ยประมาณหกถึงเจ็ดการห่มดินเนี่ยจะทำให้สภาพดินเนี่ยเป็นกลางแก้ปัญหาเรื่องดินเปรี้ยวดินเค็มโดยการห่มดินแม้ห่มดินนอกจากหน้าที่ประการสำคัญก็คือเกิดจุลินทรีย์ประการที่สองคือจะปรับค่าความเป็นกรดด่างหรือค่า พี เอช ของดินงั้นดินเปรี้ยวดินเค็มนะครับก็สามารถปรับได้โดยการห่มดินเนาะผมย้ำห่มดินนี่คือเป็นประโยชน์คือมีจุลินทรีย์ได้ย้ำไปแล้วเนาะหน้าที่จุลินทรีย์คือมีห้าประการแล้วการห่มดินเนี่ยคือจะแก้ปัญหาเรื่องการปรับค่า พี เอช ของดินด้วยเนาะอันนี้ก็ถ้าท่านชมอยู่ทางบ้านนี่ท่านท่านอยู่เราอยู่ภาคกลางมีเศษใบไม้เศษหญ้าเศษฟางเนาะก็มาห่มท่านอยู่ภาคเหนือท่านจะเผาข้าวโพดซังข้าวโพดกากข้าวโพดท่านก็มาห่ม และใช้แห้งชามน้ำชามแห้งชามน้ำชามเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์และเพิ่มแร่ธาตุให้กับพืช และการที่เราใช้น้ำชามลงไปเนี่ยหนึ่งส่วนต่อน้ำสองร้อยส่วนมันจะช่วยย่อยเนาะ ช่วยย่อยเนี่ยเศษหญ้าเศษฟางเศษใบไม้ซังข้าวโพดใบต้นข้าวโพดเนาะกากกาแฟทลายปาล์มจากการที่เอาน้ำน้ำชามลดเนี่ยนอกจากจะเกิดจุลินทรีย์แล้วน้ำน้ำจุลินทรีย์จะช่วยย่อยสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เปื่อยเป็นของเหลวเป็นอาหารกับพืชเนาะ ย้ำผมย้ำเนาะ ศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งเนาะห่มดินเกี่ยวเนื่องกับจุลินทรีย์ได้บอกไปแล้วเนาะท่านฟังท่านนี้ท่านก็จะเข้าใจได้เนาะว่ามันแก้ปัญหาจุลินทรีย์เกิดจุลินทรีย์ ห่มดินเกิดประโยชน์สี่ประการ แล้วก็ยัง แล้วก็ยังทำให้แก้แก้ปัญหาเรื่องความเป็นกรดด่างของดินด้วยนะแก้ปัญหาเรื่องลูกรังทรายเป็นหินเนาะอันนี้ก็ย้ำวันนี้ก็สรุปเนาะเราเรียนรู้เรื่องศาสตร์เรื่องนี้เป็นศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวงั้นที่ศูนย์ภูมิรักษ์นี่ทุกจุดเราจะห่มดินหมดเลยเพราะว่ามันดินพื้นที่มันเป็นหินเนาะก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะผมโอกาสมาเสริมแนนเนาะวันนี้ก็ขอบคุณมากสวัสดีครับ